Guilty Gear เนี่ยเราดูเมื่อวานจะไม่แต่เรายังไม่ได้เห็นแบบอันนี้เต็มๆไอ้นั่นน่ะเขาตัดมาแค่ตัวละครเฉย
เฮ้ยวิเกีย
แบบมันมันจะให้มันจะให้เห็นเลยนะว่าสามสามมันเล่นกันประมาณไหนอะ
อ๋อ โอ้
กูไปดูมาแล้วอันเนี้ย เดี๋ยวดูซ้ำมึงเลย
เดี๋ยวมีสามสามหมดเย่เย่โอจีสามคนว่ะ
เนี่ย เนี่ยมันมึงดูมึงดูโคตรมั่วมันจะเล่นยังไงวะกูเริ่มสงสัยละมึงเห็นว่ามันออกมาแบบ
มันออกมาได้เลยใช่ไหม
มันอาจจะเป็น assist ป่ะวะ แบบ assist แล้วก็สามารถเลื่อนออกมาได้อะ
แอซิดป่ะ เออ
แต่ assist สองตัวแล้วแม่งเป็นสองดีแม่งดู มันก็เหมือนดราก้อนบอลแหละใช่อ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็น
เออ
assist จริงด้วย
แอซิดแอซิด
แต่ว่ามันเป็นสามคนเลยนะหมายถึงแบบเราไม่ได้เลือกแบบเหมือนเหมือนดราก้อนบอลไฟเตอร์เซตอะที่แบบว่า
อ่า
เลือกออกมาเป็นอะไรนะโงกุลเบจิต้าเนี่ยแต่อันนี้เหมือนว่ามันเป็นคนอะมาเป็น
อ่าอ่า
assist เอาเลยเพื่อนเราเหมือนเหมือนเอลแหละเหมือนเอลไฟติ้งอะ
อ่า
เวคิโอแต่ไม่รู้ว่า มันแชร์เลือดกันหรือเปล่านะ กูคิดว่า มันอาจจะไม่ได้แชร์เลือดปะวะอันนี้ไม่ชัวร์วะ หรืออาจจะเป็นแบบราวหนึ่งคนนี้เล่นแพ้ปุ๊บราวสองคนนี้เล่นหรือเปล่าเข้าใจปะอันนี้กูไม่รู้เลยเพราะว่าถ้ามันจะแยกเลือดกันอะทำไมเราไม่เห็นเลือดของไอ้สองคนนี้
อืม
มันควรจะมีให้เห็นนะถ้าเราจะเป็นเกม
เออ
fighting ที่สู้กันอะนึกออกไหมแต่มันไม่มีให้เห็น
ใช่ใช่ แต่ลองลอง ไม่มีไม่มีลองดูไปก่อน
ลองดูไป มันมีแค่นี้แหละ
นิวซีซั่นสี่อันนี้ตัวละครป่ะ
อืม ไม่ไม่อันนี้สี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 ใหม่มึงลองดูว่ามึงชอบสีไหนไหมอะ
ก็สี่ เลย โอ้โหยังมีว่าดำเหลืองโอ้ขาวแบบ
เออมี มีขาวแบบขาวแบบซีดแบบแวมไพร์อ่ะ
ขาวแบบ เออ
ส่วนอันนี้ก็เขาเฮลั่นงานนะกูไปดูอ่ะ
เหร อ
That is bullshit blazing นี่เขาเฮลั่นงานเลย อันนี้ก็เอาจริงตัวมันน่าน่าเล่นนะถ้าถ้ากูเล่นตัวผู้หญิงอะละแต่กูไม่เล่นไง
อืม
ไอ้เนี่ยก็เท่
อันนี้ตัวใหม่
ไอ้สนุกเกอร์อะมันเก่งปะวะไอ้เหี้ย
เวนอมมาแล้ว
เออเวนอมอ่ะ
ตัวเนี่ยตัวมันน่าจะปั่นนะ
เหรอมันน่าเป็นตัว
แล้วเนี่ยไอไออีกตัวหนึ่งอ่ะเขาเฮปะ
ไอ้ไอ้ lucy เหรอ
ลูเซียเออ
เนี่ยเนี่ย เฮเขาเฮเขาเฮกันอ่ะโอ้ ซี ดี Projekt Red อะไรมาเงี้ย lucy เขาเฮอยู่เขาเฮอยู่ เขาเฮหมดแหละเอาจริงๆอ่ะในงานนั้นน่ะแม่งไม่มีใครไม่เฮหรอกเหี้ยแม่งบ้ากันทั้งงานเลยอ่ะโคตรชอบ กูเลยอยากไปสักวันหนึ่ง
lucy
ตัวระยะกลางแน่เชื่อกูไหม
เออน่าจะเป็นตัวระยะไกล
อืม
โอ้ ดีไหม
ต้องรอกลับไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวจะไปหัดคีออนอยู่
อยากเล่นมันจริงๆเหรอวะ
อยากเล่นดีที่ตัวมันเท่เว้ย
มึงก็เล่นให้เป็นดิสัตว์มึงก็เอาแต่ไปเล่นตัวอื่นที่มันเล่น
พยายามไป